ปากเธอนั้นอยู่ เสมอ อย่าให้พี่ หลงคอยคำรักจากเธอ
เสียงปรบมือคือกำลังใจครับพี่น้อง
อย่าให้พี่ พร่ำเพ้อ คอยเก้อจนนอนไม่ลง ก่อนนอนหลับฝัน คิดถึงกันสักสามนาที หลับตา ลงนอนฝันดีค่ำคืนนี้น้องอย่าลืมลง เก็บความสุข สองเราให้รักมั่นคง หากว่าเธอซื่อตรง ก่อนจะนอนอย่าลืมสัญ ญา สัญ ญา สัญญาก่อนนอน สวดมนต์แล้วกราบมนต์ก่อนจะนอนท่องคำสัญญา ว่าจะรักกันตลอดไม่มีเลิกรา หมดดิน หมดฟ้า ไม่อาจมาพรากรักเราไป ก่อนนอนอยากถามเห็นข้อความที่ส่งหรือยัง อยากบอกก็อายเสียจัง ภาพหมอนข้างปากรูปดวงใจ ที่นอนกอด นึกถึงหน้าน้องผ่องใส ก่อนจะนอน หลับไหล เก็บเอาไป นอนฝัน ละเมอ ชีวิตของข้าพเจ้าภราดร หวังที่จะปลิดชีวิตตัวเอง เพื่อหลบหนีคนชั่ว แต่โชคชะตาเหมือนกับกลั่นแกล้ง ทำให้ข้ายังมีชีวิตอยู่ ต้องทนอยู่ กับความเจ็บปวดความทุกข์ทรมาน และความคิดถึง เสียงพ่อทรงบดินทร์ ท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง นันทยาเมียข้า
เออหนูรับรางวัลด้านนี้นะครับ
จะยังรักและคิดถึงข้าคนนี้อยู่หรือเปล่า สัญญา สัญญาก่อนนอน สวดมนต์แล้วกราบหมอน ก่อนจะนอนท่องคำสัญญา ว่าจะรักกันตลอดไม่มีเลิกรา หมดดิน หมดฟ้า ไม่อาจมาพรากรักเราไป ก่อนนอนอยากถาม เห็นข้อความที่ส่งหรือยัง อยากบอกก็อายเสียจัง ว่าหมอนข้าง ปักรูปดวงใจ ที่นอนกอด คิดถึงหน้าน้อง ผ่องใส ก่อนจะนอน หลับไหล เก็บเอาไป นอนฝัน ละเมอ
ขอบคุณ รางวัลและเสียงปรบมืออีกครั้งครับ
ขอบคุณนะครับ
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
หากแม้ว่า ชีวิตนี้ของข้าพระดอนยังมีบุญมีวาสนา ก่อนที่ข้าจะจากโลกใบนี้ไป ขอให้ข้าพระดอนคนนี้ ได้พบหน้าเสด็จพ่อทรงบดินทร์ และนันทยาเมียรักของข้า เป็นครั้งสุดท้ายด้วยเถิด ข้าพระดอนคิดถึงพวกท่านทั้งสองคนเหลือเกิน เสด็จพ่อ นันทยา เจ้าจะคิดถึงข้าพระดอนคนนี้บ้างหรือเปล่า
สาวขินดำน้ำ
ถวายบังคมด้วยไหมคะ
อุคิน
พระองค์ทำอะไรอยู่หรือเปล่าเพคะ
ก็เหมือนทุกวันนั่นแหละอุคิน นึกถึงเรื่องเก่าๆที่มันผ่านมา เราต้องขอบใจพวกเจ้าชาวกะเหรี่ยงทุกคนมากๆที่ช่วยเหลือเราเอาไว้ ถ้าหากว่า เราพระดอน ไม่ได้รับการช่วยเหลือ จากพวกเจ้าทั้งหมด เราคงจะจากโลกใบนี้ไปนานแล้ว และทุกวันนี้เนี่ย ยังคงต้องลำบากเจ้าคอยหาข้าวหาน้ำ มาให้กับเราเสวย เราเกรงใจเจ้าเหลือเกินอุคิน
พระองค์ไม่ต้องคิดมากนะเพคะ อยู่ที่นี่นะอุคินจะเป็นคนดูแล